ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมก็กลับมาอยู่กับเกม Ib กันอีกแล้วนะครับ ก็เกมนี้ผมก็เล่นไป เมื่อเอ่อจำไม่ได้แล้ว แต่ก็เล่นตอนที่ภาครีเมคมันออกมาพอดีนะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาเก็บตอนจบที่น่าสนใจกันนะครับผม ซึ่งแต่ละตอนจบเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขการได้ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม เอาเป็นว่าจะมีฉากไหนบ้างนะครับผมก็ไปดูกันเลย ในฉากแรกนี้นะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องให้แกรี่เนี่ยถูกปีศาจในภาพวาดเนี่ยจัดการก่อน โอเค หลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดยาวๆเลยนะครับผม เพราะว่าไอตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนช่วง puzzle ภาพสีเทียนเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเค หลังจากนั้นก็ เอ่อ ไป เริ่มตอนจบกันเลย ซึ่งตอนจบเนี่ยมันก็อยู่ในกล่องของเล่นนี่แหละฮะ โอเค เมื่อเราหล่นลงมาแล้วจะพบว่าดอกกุหลาบกับแกรี่ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะฮะ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยเราต้องไปหาแกรี่ก่อน ในตัวเลือกแรกเนี่ยผมได้เลือกที่จะไปหาดอกกุหลาบก่อนที่จะไปหากุญแจนะครับผม แต่ว่าในตัวเลือกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบบปล่อยให้แกรี่ถูกภาพวาดจัดการเนี่ยกุญแจเนี่ยจะปรากฏออกมาแบบใกล้ๆเลยนะครับผม คือแบบอยู่ใกล้กับจุดที่เราเจอแกรี่เลยนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเก็บกุญแจก่อนเก็บกุหลาบเนี่ย เราจะได้ตอนจบนี้มาครับผม ซึ่งแมรี่เนี่ยเธอก็จะพบกับดอกกุหลาบของเรานั่นเองครับ ซึ่งเธอนะครับผมมีข้อเสนอมาต่อรองนะครับผม ไอ้ข้อเสนอนั้นนะก็คือเธอเนี่ยต้องการที่จะ แลกดอกกุหลาบกับแกรี่นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็น choice บังคับนะครับผมเราไม่สามารถห้าม choice นี้ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกอันไหนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยแกรี่ก็ต้องเสียดอกกุหลาบไปอยู่ดีนะครับ นี่นะครับผม แกรี่ได้ยื่นดอกกุหลาบของตัวเองให้กับแมรี่นะครับ แล้วก็ ทั้งสองคนก็แลกดอกกุหลาบกัน ซึ่งถ้าถามว่าแมรี่เธอเอาดอกกุหลาบของแกรี่ไปทำอะไรเนี่ยเหรอ ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้รู้เร็วๆนี้แหละ แต่เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อน ท่านผู้ชมเห็นไอ้จุดสีฟ้าๆตรงนั้นไหม นั่นแหละฮะ ซึ่งแกรี่เนี่ยก็สภาพเนี่ยแทบจะไม่ไหวแล้วนะครับผม เพราะว่าดอกกุหลาบเนี่ยโดนเด็ดไปทีละดอกทีละดอกแล้วนะครับ นี่นะครับ เหมือนว่าแมรี่เนี่ยเธอจะเล่นเกมสุ่มดวงนะครับผม โดยการเด็ดดอกทีละกีบนะฮะ ซึ่งไอ้เกมนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันอะไรตรงไหนนะ แต่ว่า คือแบบ ด้วยความที่ว่าเกมนี้ดอกกุหลาบมันคือความหมายของชีวิตอ่ะ ก็เลยแบบว่ามันไม่ควรที่จะมาเป็นของเล่นนะครับ ในตัวเลือกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่กลับไปหาแกรี่แล้วก็ ลงไปทางบันไดเลยเนี่ย เราก็จะเจอกับฉากจบนี้ครับผม โอเค นี่ฮะ ซึ่งในตอนจบนี้เนี่ยเหมือนว่าแมรี่เนี่ยจะกลายเป็นหนึ่งในครอบครัวของเราไปซะแล้วนะฮะ และเธอเนี่ยก็เดินมาหาเรานะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นหนึ่งในครอบครัวเนี่ยหมายถึงในฐานะพี่น้องหรือว่าในฐานะอะไรนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะกลายเป็นแบบลูกอีกคนไปเลยนะฮะ ในฉากนี้เนี่ยมีการกล่าวถึงลูกอมที่อีฟได้จากแกรี่ด้วยนะครับผม แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย เอ่อ แมรี่ก็กินลูกอมนั้นไปนะครับ และแกรี่ก็ถูกลืมนะฮะ ช่วงนี้อาจจะพูดติดขัดไปหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะ นี่ นี่ครับ ซึ่งใน End นี้เนี่ยจะเป็น End ที่ดูค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะครับผม เพราะแบบว่าเราเหมือนแบบทิ้งคนสำคัญไปแล้วก็มาอยู่กับอีกคนนึงอะไรประมาณนั้นนะครับผม คนที่ผ่านทุกข์ผ่านสุขกับเรามาตลอดนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ดันไปเลือกอีกคนที่แบบว่าเพิ่งเจอกันได้ไม่นานนะครับ เอาจริงๆนะครับผม ถ้าเกิดใครที่ดู Eve ที่ผมเล่นไปเนี่ยนะครับ จะพบว่าแกรี่เนี่ยแทบจะแบบว่าเป็น เป็นทุกอย่างของ Eve ไปเลยนะครับผม แต่พอแบบว่ามาเจอฉากจบนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าการกระทำทุกอย่างที่แบบผ่านมาเนี่ยมันแทบจะไร้ความหมายสำหรับแกรี่ไปเลยนะฮะ ต่อมานะครับผมในฉากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากลับลงไปหาแกรี่อีกรอบนะครับ จะพบว่าตอนนี้เนี่ยแกรี่ได้สลบไปแล้วนะฮะ แล้วเมื่อเรากดคุยกับเขานะครับผมก็จะพบว่าเขานะครับมีไฟแช็กติดตัวอยู่นะครับผม เรานะครับจะทำการแลกไฟแช็กกับลูกอมนะฮะ นี่นะฮะ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับผมก็ให้เราทำเหมือนกับตอนที่เราเล่นรูทปกติเลยนะครับผมก็คือทำการนี่ฮะ ไปเผารูปภาพของแมรี่นะครับ ซึ่งเธอก็จะมาไล่ล่าเรา โอเค ใน choice นี้เนี่ยจะคล้ายๆกับ route Happy End เลยนะครับผม แต่ว่าจะไม่มีแกรี่อยู่เคียงข้างแล้วนะฮะ ซึ่งเราก็ต้อง ออกไปยังโลกภาพวาดนี้คนเดียว แต่ว่าตอนท้ายเนี่ยมันจะมีเซอร์ไพรส์อยู่เล็กๆนะครับผม นะครับ ซึ่งเซอร์ไพรส์ที่ผมว่าเนี่ยหมายถึง เรานะครับได้กลับมาเจอกับแกรี่อีกครั้งนะครับผม แต่เขากลับบอกว่าเขาเนี่ยได้พบกับทางออกอีกทางหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วเหมือนพยายามหลอกล่อให้อีฟเนี่ยไปกับเขาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกไปกับแกรี่เนี่ยก็จะเป็น นี่นะครับ ทั้งสองคนก็จะจูงมือไปนะครับ แต่แกรี่คนนั้นนะครับ ไม่ใช่แกรี่ตัวจริงนะครับผม เขาเป็น doppelganger นะครับ ขอเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับ อีฟผู้เดียวดายนะฮะ ตอนจบนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตอนจบที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะไปกับคุณแม่ในตอนท้ายนะครับผม ก็ มันจะเป็นตอนจบเดียวกันครับผม ประมาณนั้น โอเค แต่ผมไม่ต้องห่วงครับ ผม save ไว้แล้ว แล้วเมื่อเรากลับมาได้นะครับผมเราจะพบกับบางสิ่งบางอย่างที่ในตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมก็ช็อกเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือสิ่งนี้ครับ ผู้ถูกลืมเลือน ผู้ชายที่กำลังนอนหลับอยู่ ซึ่งภาพนี้นะครับผมก็คือภาพของแกรี่นะครับที่นอนที่นอนเอ่อสลบอยู่ในโลกภาพวาดนะครับผม แล้วเหมือนว่าเขานะครับผมจะกลายเป็นหนึ่งในผลงานของเกอร์เตน่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยแมรี่ไม่ได้ออกมากับเราด้วยนะครับผมและเหมือนว่าเราเนี่ยก็ลืมแกรี่ไปแล้วนะฮะ ในตอนจบนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นตอนจบแบบ จะเรียกว่าเห็นแก่ตัวไหมก็ไม่เชิงนะครับผมแต่มันเป็นตอนจบที่เหมือนเราออกมาโลกนั้นคนเดียวแล้วแบบว่า ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไปเลยนะครับ โอเค อันที่จริงแล้วเนี่ยมันยังมีตอนจบอีกมากกว่านี้นะครับผม แต่ว่าผมไม่สามารถเก็บได้ด้วยตัวเองนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขออนุญาตเอาคลิปจาก YouTube นะครับผมมาประกอบการเล่าแล้วกันนะฮะ ในตอนจบนี้เนี่ยเงื่อนไขการได้ผมไม่รู้ว่ามันได้มายังไงนะครับ แต่ที่รู้ๆคือเราเนี่ยน่าจะแบบว่าต้องคุยกับแมรี่ให้เยอะๆนะครับผม ซึ่งบทสนทนาที่คุยเนี่ยก็จะเป็นบทสนทนาที่มีความแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับ เช่นเธอรักพ่อของเธอไหมนะครับ หรือว่าจะเป็นฉันเนี่ยเคยกินสีเทียนมาก่อนและรสชาติมันแย่มาก หรือจะเป็นบทสนทนาต่างๆมากมายนะครับผม เช่นเธอรู้จักกับหิมะไหม หรือว่า เธอเนี่ยรักพ่อแม่ของเธอหรือเปล่า ฉันเป็นเพื่อนกับเธอได้ไหม อะไรอย่างนี้นะครับผม และมีบทสนทนาที่ว่าเธอเนี่ยอยากพบกับพ่อแม่ของเราด้วยนะครับผม จะสังเกตว่าแมรี่นะครับผม เธอเนี่ยแทบไม่เคยพูดถึงครอบครัวตัวเองเลยนะครับผม ก็แน่นอนนะครับ เธอเป็นภาพวาดที่มีชีวิต เธอจะไปมีครอบครัวได้ยังไง ซึ่งจากตอนจบนี้เนี่ยนะครับทำให้ผมรู้ว่าความปรารถนาของแมรี่เนี่ยก็คือเธอนะครับอยากมีครอบครัว แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถออกไปจากโลกภาพวาดได้นะครับ และเมื่อเธอเจอกับอีฟและได้ใช้เวลาอยู่กับอีฟกันสองคนเนี่ยทำให้เธอเนี่ยอยากไปกับอีฟมากนะครับผมและเหมือนว่าเธอเนี่ยก็อยากเป็นหนึ่งในครอบครัวของอีฟเช่นเดียวกันนะครับเพราะแน่นอนนะครับเธอเป็นภาพวาดที่มีชีวิตทำให้เธอเนี่ยจะไปมีครอบครัวได้ยังไงจริงไหมฮะ เอ่อตอนจบนี้เนี่ยผมเห็นคนเล่นเขานะครับผมทำการคุยกับแมรี่ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมและเมื่อถึงฉากที่ แกรี่โดนเจ้าปีศาจภาพวาดจัดการแล้วเนี่ยนะครับผมเขาก็ มันก็จะมาสู่ตอนจบนี้นะครับผมซึ่งอีฟเนี่ยได้ทำการมาหาแกรี่นะครับผม และเธอเนี่ยก็จะทำการเอ่อเรียกสติแกรี่กลับมานะครับแต่เหมือนว่าจะไม่ได้ผลนะครับและเธอก็นั่งซึมไปเลยนะฮะ ซึ่งแมรี่เนี่ยก็พยายามพูดให้กำลังใจอีฟนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่เป็นผลนะครับในตอนแรกเนี่ยเธอเนี่ยกะว่าจะออกไปจากเอ่อโลกภาพวาดคนเดียวนะครับแต่เหมือนว่าเธอจะออกไปไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเธอเนี่ยคิดว่าจะอยู่กับทั้งสองคนเนี้ยในโลกนี้ตลอดไปน่าจะดีกว่านะครับผม นี่นะครับ ซึ่งจากภาพนี้เนี่ยทำให้ผมรู้ว่าแมรี่นะครับผมอยู่กับพวกผลงานศิลปะของเกอร์เตน่าเนี่ยมาน่าคิดว่าน่าจะนานแล้วนะครับผมทั้ง เอ่อหญิงสาวในภาพวาดที่มีชีวิตนะครับตุ๊กตาหลอนหรือไม่ก็แบบว่า ตุ๊กตาขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะไอตัวนี้นะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าแกรี่กับอีฟเนี่ยก็ได้สลบไปนะครับผมพร้อมกับดอกกุหลาบที่มีกลีบแบบว่า คิดว่าน่าจะโดนเด็ดนะฮะ ก็ตอนจบนี้เนี่ยเป็นตอนจบที่ทั้งสองคนนะครับไม่ได้ออกไปนะครับแล้วก็ เหมือนว่าจะกลายเป็น เอ่อผู้อยู่อาศัยของสถานที่แห่งนี้ไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับในตอนจบต่อมานะครับผมตอนจบนี้เนี่ยเงื่อนไขการได้ผมก็ <laughs> ไม่รู้อีกเช่นกันว่ามาได้มายังไงนะครับแต่คาดว่าเราน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่ เอ่อจะได้ไม่ต้องแบบเผาภาพของแมรี่ครับแล้วเราจะได้ตอนจบนี้มานะครับผม ซึ่งจะสังเกตว่าแมรี่เนี่ยได้ตามพวกเรามาด้วยนะครับแล้วเธอเนี่ยก็พยายามที่จะทำร้ายอีฟนะครับผมไม่ใช่สิพยายามที่จะทำร้ายแกรี่แต่ว่าอีฟได้ห้ามเอาไว้นะครับ และในตอนแรกเนี่ยเหมือนเธอพยายามที่จะจัดการแมรี่ด้วยนะครับผมแต่เธอก็ทำไม่ลงนะฮะ ดูเหมือนว่าการที่จะออกไปจากโลกภาพวาดได้เนี่ยจำเป็นจะต้องออกไปกันสองคนนะครับผมซึ่งจำเป็นจะต้องสละใครบางคนนะครับ และในตัวเลือกนี้เนี่ยแมรี่ก็ทำการสละตัวเองนะครับโดยการที่เธอเนี่ยทำการ เด็ดดอกกุหลาบบนมือนะครับผม และทั้งสองคนเนี่ยก็พยายามห้ามแต่มันก็ไม่เป็นผลนะครับ นี่นะฮะ ในตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนออกมาได้นะครับผมแต่ว่าอีฟไม่ได้ออกมาด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าแกรี่กับแมรี่เนี่ยจำอีฟได้หรือเปล่านะครับแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะไปหาพ่อแม่ของอีฟนะครับผม ถ้าจะให้ผมเดานะครับผมพ่อแม่ของอีฟเนี่ยน่าจะจำอีฟไม่ได้นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าให้ข้อมูลผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่ผม <laughs> แต่ผมน่าจะสรุปคร่าวๆได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าดูจากสายตาพ่อแม่เนี่ยดูจะไม่เศร้าที่แบบว่าลูกตัวเองหายไปเลยนะครับก็น่าจะเป็น ก็น่าจะเป็นเอ่อ ก็คงจะมีก็ ก็น่าจะมีแค่กรณีเดียวนะครับผมที่สายตาพ่อพ่อกับแม่เนี่ยดูไม่เศร้าเลยนั่นก็คือพวกเขาเนี่ยน่าจะลืมอีฟไปแล้วนั่นเองนะฮะ แต่ผมคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยน่าจะยังน่าจะยังจำอีฟได้อยู่นะครับผมและอีฟเนี่ยก็ กลายเป็นหนึ่งในผลงานของเกอร์เตน่าไปแล้วนะครับผมก็คือ เหมือนกับแกรี่ในตอนรูทที่เราออกมาคนเดียวนั่นแหละนะฮะ ซึ่งไอตอนจบนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เงื่อนไขการได้เหมือนกันนะแต่คิดว่าน่าจะต้องทำการเล่นอีกรอบนึงนะครับผมซึ่ง เกมนี้เนี่ย puzzle มันก็ค่อนข้างนานอยู่นะครับนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมต้องเอาคลิปวิดีโอมาให้ดูนั่นแหละนะครับก็จะทิ้งเครดิตคนทำไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับผม ต่อมานะครับผมอันนี้จะเป็น Secret Ending นะครับผมซึ่งจะเป็น Ending ที่เอ่อเราเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมและกลับมาเล่นใหม่นะครับก็จะ พบกับทางแยกนะครับตอนเราลงมาเอ่อในฉากสุดท้ายอ่ะเออนั่นแหละนะครับเออมันคลิปไหนวะ อ่านี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ จะสังเกตว่ามันมีทางลงมาอยู่นะครับผม ซึ่งเมื่อเราลงมานะครับผมก็จะพบกับภาพวาดประหลาดตาแล้วก็ puzzle ใหม่นะครับผมที่จะพาเราไปเจอกับความลับบางอย่างหรืออะไรสักอย่างนะครับผมซึ่งผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ การที่จะได้ Secret End นะครับผมก็คือเราจะต้องเล่นจบหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่ง <laughs> ด้วยเงื่อนไขนี้เนี่ยทำให้ผมนะครับแค่ฟังเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่า หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจนะครับผมซึ่งไอ้ Secret End นี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีพวกภาพวาดที่เราไม่คุ้นตามากมายนะครับผมพร้อมกับปริศนาบางอย่างที่ที่คิดว่าเราน่าจะได้พบคำตอบนะครับผมแล้วก็ มันมีช่วงอะไรนะช่วงเครดิตตอนท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่นะครับผมนี่ก็เป็นช่วงเครดิตตอนท้ายของเกมนะครับผมซึ่ง อันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนเป็นเอ่อของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคนที่เล่นเกมนี้จบไปแล้วสองรอบนะครับผมเราก็จะได้พวก เอ่อหอศิลป์อันนี้มานะครับผมซึ่งเป็นหอศิลป์ที่จะรวบรวมภาพที่เราไปเจอแบบตอนเราเล่น Secret End แล้วก็ตอนเราเล่นปกตินะครับ อันนี้เนี่ยเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับกุญแจสีดำมาแล้วนะครับผมซึ่งก็จะปลดล็อกห้องนี้นั่นแหละนะครับเป็นพวกภาพที่เราไปเจอระหว่างทางมานะครับผมก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมมันเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้จบไปแล้วนะครับผมซึ่งก็ ผมคิดว่าผมไม่น่าได้นะครับเพราะว่า <laughs> puzzle มันก็นานอะนะเกมนี้นะครับนี่มีหลายภาพเลยนะครับที่เราไม่คุ้นตานะฮะ แล้วก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะสำหรับฉากจบทั้งหมดของเกม Eve นะครับผมก็อันนี้ผมเอามาแค่ฉากจบที่น่าสนใจนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกฉากจบ normal end นะครับผมหรือก็คือฉากจบแบบธรรมดานั่นแหละนะฮะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมและใครมีความคิดเห็นอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมคลิปในวันนี้เนี่ยอาจจะทำออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า <laughs> คือก็เป็นคลิปที่ผม ทำในรูปแบบบรรยายนะแล้วก็คือผมบรรยายไม่ค่อยเก่งนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมและสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับฝันดีผีเต็มเตียงครับผม